โอเคน่าจะดีแล้ว มีอยู่สามกล่องซึ่งกล่องตรงกลางเนี่ยผมแกะไว้เพราะว่าเอาไว้ถ่ายรูปนะครับทำปกคลิปถ้าใครไม่อยากไม่อยากดูตอนผมไลฟ์อ่ะก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผมจะตัดเป็นคลิปสั้นๆให้เหมือนเดิมครับมีอยู่สามกล่องเลือกมาหนึ่งกล่องให้โหวตเลยแล้วกันความชัดระดับ โฟร์ เค มันชัดได้แค่นี้อ่ะดูในไลฟ์มาดมถุยได้เอโยทำไมคุณถึงคิดอะไรกันแบบนี้อ่ะให้กำลังใจกันเป็นไหมอ่ะไปสรุปคือกล่องสองเนาะ เอ๋มาแล้ว อ่ะไปตักมานะครับกล่องเมื่อกี้ที่เลือกกันซองนี้ผมจะเก็บไว้นะครับเพราะว่าผมแกะข้างหลังไว้แล้วอ่ะลืมพูดนะครับกล่องนี้คือ Deck Build Pack Justice Hunter นะครับซึ่งเป็นกล่องที่มีธีมใหม่อยู่สามธีมก็คือ Dragon Tail นะครับ เค ไนน์ แล้วก็ Yummy ซึ่งไอเนี่ยอนาคต meta นะครับมาครับห้าซองแรกเราไปลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้อะไรผมยังไม่รู้เลยนะว่า Rarity ของซองนี้มันเป็นยังไงแต่รู้สึกว่าได้ เอส อาร์ น้อยมากๆนะครับผมรู้แค่นี้ซึ่งในหนึ่งซองนะครับก็จะมีการ์ดอยู่ทั้งหมดห้าใบและหนึ่งกล่องก็จะมีซองทั้งหมดสิบห้าซองนะครับมาห้าซองแรก มือสั่นไม่ได้เปิดการ์ดนานเปิดมาพังเลยคืออะไร พับ อันนี้คือมาจากธีม Dragon Tail นะครับผมจำชื่อเขาไม่ได้ซึ่งธีมนี้เพื่อนผมหารนะครับบล็อกนี้ผมหารสองคนมีผมกับเพื่อนผมอ่าเพื่อนผมสองเพื่อนผมหนึ่งกล่องผมสองกล่องแล้วผมให้มันหนึ่งธีมส่วนอีกสองธีมผมเอานะครับนี่ก็เป็น Dragon Tail เนาะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวค่อยใส่ชื่อทีหลัง อันนี้เป็นการ์ด การ์ดของ Fernimol ปะเออเป็นการ์ด search การ์ดเวฟิวชั่นนะครับซึ่ง Dragon Tail เขาใส่ก็สามารถเอาไปใส่ได้ อ่ะมาติดๆกันครับการ์ด search fusion ไปครับ อ่านี่ครับ Yummy synchro ใบแรกของเราน้องตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวค่อยใส่ชื่อ หลังมาแล้วครับ ยู อาร์ ตัวแรกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยู อาร์ จริงเหรอ ยู อาร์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  ตัวแรกครับ เค ไนน์ Werewolf มาป่าดูได้ผมมาละผมได้เล่นละใบนี้ใช้ใบเดียวที่เหลือไม่ต้องมานะครับผมใช้ใบนี้ใบเดียว อ่ะต่อไปครับ Dragon Tail ครับผม ตัวใหม่ Dragon Tail การ์ด search ครับ ฟิวชั่นครับ การ์ดซ้ำปะ อ๋อไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำคนละใบคนละใบการ์ดใหม่ซึ่ง Yummy เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะว่าทำอะไรได้รู้แค่ว่ามันลำใน turn นี้ฝ่ายได้ด้วยเออจำได้แค่นี้แหละ อาการ์ด เอส ซี สามมันครับ กับดัก Yummy ครับผม อันนี้ deck ไหนเล่น Yummy หรือเปล่าน่าจะ Yummy นะอันนี้การ deck นี้ Yummy เล่น มาแล้วครับเวทต่อเนื่อง เค ไนน์ ขอสามใบใบนี้ขอสามใบครับ Ken of เค ไนน์ สวัสดีคุณซัมไทม์ผมสวัสดีครับรับซื้อแมวปั่นห้าสิบบาทถ้าถ้ามีน้อยเดี๋ยวอาจจะขายนะครับแมวปั่นเพราะไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ อ่ะสามพัน เอ็กซ์ ซี แรงห้าครับ อ่าการ์ดเวทของ Dragon Tail ครับผมใบนี้เหมือนจะไม่ต้องเชื่อผมเยอะนะครับดูเพลินๆเหมือนใบ search ซึ่งไม่รู้ว่า search จริงหรือเปล่านะผมไม่ได้อ่านเอฟเฟกต์สวัสดีคุณเจเจครับผมสวัสดีครับ ไอเนี่ยมาใส่ deck อะไรวะสำหรับทีมนี้ในสามทีมนี้ใส่ deck อะไรไม่รู้ ข้ามไป มาแล้วมาแล้วเคได้ขอสามใบเหมือนเดิมจำชื่อไม่ได้อะน้องชื่ออะไรนะชื่อไม่ใช่ชิซุคุแน่นอน กับดักเคนายครับใบนี้เหมือนจะใส่ใบเดียว สีสามัญ การ์ดเวทฉับพลันเคนายครับระดับ เอส อาร์ ไม่แย่ไม่แย่มามาเยอะๆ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 แวอาตูใช่ ใช่ใช่ไหมมันชื่อแวอาตูใช่ไหมเออ ใบนี้ใส่กับ ใส่กับ deck อะไรอ่ะ น่าจะยัมมี่นะน่าจะใส่กับ deck ยัมมี่ มือเกลือเอ้ยเอ้ยใครใครมินใครมินนี่ไงลูปัสมาเลยไง อ่ะลูปัสครับผม อ่ะการเวท <coughs> เวชภัณฑ์เคนายครับ เอทีสามพันห้าแล้วใบสุดท้าย การ์ดมอนฟิวชั่นของดากอนเทลครับผม มาห้าซอง ที่สองนะครับอันนี้ก็ผ่านไปละสิบซองเหลืออีกห้าซองที่เหลือ มาใบแรกครับผมกับดักยัมมี่ มาแล้วครับสองใบแล้วนะขออีกใบหนึ่ง ขออีกแค่ใบเดียว นี่ไง เคนายฮาวมาแล้วใบนี้เหมือนจะใช้ใบเดียวนะใบหนึ่งใบหรือสองใบนั่นแหละ เอ็กซ์สามพันแรงห้าครับ ดากอนเทลครับผม กับดักยัมมี่ใบนี้ครบแล้วนะน่าจะใบที่สามละ การ์ด search ครับ พี ดี พี ไลเซชัน เดี๋ยวเขาเปิดแป๊บนึงอ่ะมาละใบที่สองขออีกใบหนึ่ง อ่ะเมื่อกี้เราเห็นแล้วเนาะว่าเคนายมา การนี้เคนายใช้ก็ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวตอนเป็นคลิปเดี๋ยวจะแปะชื่อไว้นะครับ มาแล้วครับเคนาย หกสิบหก บี มันชื่ออะไรเลนเทิร์นเลนเทิร์นเออน้องชื่อเลนเทิร์นนะครับจำจำได้อยู่จำได้อยู่ ใบนี้ใช้สามมาบ่อยๆมาบ่อยๆนะ อีกสองใบ อ่ะลิงก์หนึ่งครับโอเคครับน้องครบแล้ว ครบสามใบแล้วไม่ต้องมา ไอ้นี่น่าจะครบแล้วไม่ต้องมา ไอ้นี่ขออีกใบหนึ่ง มาแล้วครับกับดักของ Dragon Tail นะครับใบนี้ทำอะไรได้ คุณสำถามครับใบนี้ทำอะไรได้ครับ ใบนี้ทำไม่ได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยขึ้นเอฟเฟกต์กับชื่อให้กันแล้วกันนะ อ่ะแวร์ตูครับ กราฟ search ครับ กราฟเวชภัณฑ์เคนายอีกใบหนึ่งครับ อ่ะโอเคใบนี้ครบ ยัมมี่เซอร์ไพรส์เหรอ ไหน เอส อาร์ ของ Dragon Tail วะมันจะครบไหมเนี่ย แย่ละ อ่ะ Dragon Tail ครับ การ์ด search ฟิวชั่น การ์ด search ฟิวชั่น และใบสุดท้ายครับ สุดท้ายยังอ่ะยังยังยังอ่ะเวฟฟิวยังมีครับและใบสุดท้ายจริงๆละ Rarity อะไรเป็น parallel เฉยๆ parallel เฉยครับเวอาตู่ครับผม มาครับแบบแรกอ่าโอเคครับ เค ไน ใบนี้น่าจะเกินสามแล้วไม่ต้องมาซ้ำนะครับขอบคุณมากๆใบใบนี้ก็เกินแล้วนะครับขอการ์ดฟิวชั่นไม่ต้องเอาการ์ดใบนี้มา ซ้ำเปล่าวะไม่ซ้ำ อ่ะยังไม่ซ้ำนะครับยังไม่ยังไม่ซ้ำแต่เหมือนจะครบทุกแบบแล้วนะ เหมือนจะนะครับจำไม่ได้ ดูแต่ เค ไน อ่ะจะจำอะไรได้บ้างนนท์ อ่าไม่ฟิวยัมมี่ครับไม่ฟิวอีกแบบหนึ่ง แบบหนึ่งเพิ่มพลังแบบนี้ทำอะไรได้นะจำไม่ได้ อ่ะใบนี้ซ้ำนะครับ มอนดากอนเทลครับ กับดักดากอนเทลครับใบใหม่ ใหม่หรือเก่าใหม่ใหม่ใหม่ อ่ะการเซิร์ฟฟิวชั่นครับ มอนยัมมี่ซิงโคยัมมี่ การ์ด เวท อีกใบของดากอนเทลมาแล้วนะครับตั้งแต่นะ คือบล็อกเนี้ยการ์ดที่ใช้อ่ะมักจะอยู่ เอส อาร์ เว้ยแล้วแต่ละบล็อกอ่ะ เอส อาร์ มันน้อยทำไมตีมเพื่อนผมก็ผมแหละอ่ะที่มันครบอย่าเป็นยัมมี่เลยนะครับใบนี้ดีใบนี้ดี อ่ะการ์ดเวทของดากอนเทลครับ กับดักครับ การ์ดฟิวชั่นใบนี้เหมือนจะเคยรีมาแล้วอันนี้คือรีใช่ไหมใบนี้คือใบรีเนาะจำชื่อไม่ได้นะครับ เอฟเฟกก็จำไม่ได้ แต่เหมือนจะใช้ใบหนึ่งเนาะอ่ะใบที่สองครับ เอ็กซิสามัน ใบนี้ซ้ำใบที่สี่ละ ใบนี้ซ้ำ การ์ดฟิวชั่นโอเคขาดอีกใบหนึ่ง โอเคครับเวฟิวขาดอีกใบหนึ่ง เอส อาร์ ของ Dragon Tail ครับ เป็นมังกรแดงมังกรแดงตัวน้อยๆผมว่าเพื่อนผมต้องซื้อเพิ่มว่ะไม่เพื่อนผมก็ผมนี่แหละต้องซื้อการ์ดเพิ่ม สวยเท่าไหร่ไม่ขายครับไม่ขายไม่ขาย ทีม Dragon Tail ไม่ขายครับ อ่ะไปที่พีไลครับขายอีกใบหนึ่ง อ่าเคนายฮาวครับใบนี้น่าจะพอแล้วมั้งสองใบน่าจะพอ อ่ะเอ็กซีสามพันห้าครับและใบสุดท้ายของกล่อง เป็นเอ่อกับดักนะครับ อ่ะมาแล้วครับผมบล็อกที่สองห้าซองแรกมาไปดูใบแรกคืออะไร อ่ะซ้ำครับ Dragon Tail กับดัก Dragon Tail ครับการ์ดเซิร์ฟฟิวชั่น ซิงโคยัมมี่ใบใบที่เท่าไหร่วะใบที่สองพีดีพีไซเซชั่นใบที่สามครบใบนี้เกิน ใบนี้ขาดหนึ่งใบนี้เกิน อ่ะยัมมี่ครบ เคนาย อีกใบหนึ่งมาแล้วนะครับจำชื่อน้องไม่ได้แต่ขาดอีกสองไปไปต่อ แวตูเกินลูกปัดลูกปัดปกติใส่หนึ่งอ่ะสองใบขาดหนึ่ง เคเครับเคนายขาดหนึ่ง สามันครบ กับดักครบ ใบนี้ครบ เกิน ขาดหนึ่ง ครบยังวะ ไม่ครบก็ขาดหนึ่ง ทำไม เอส อาร์ ต้องเป็นยัมมี่วะทำไมมันไม่เป็น เคนาย อะเอาเฮียโอ้กล้องก็สูงเกินโทษโทษไม่ได้ดู อ่าคันหนึ่งไปต่อ อ่ะเกิน พี ดี พี ไลเกิน ใบนี้ครบ ใบนี้เกิน และใบสุดท้ายใบเสิร์ชเกิน มาครับ ห้าซองชุดที่สองมาใบแรก ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกล้อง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 สหรัฐ ห้วยไร่ก็ได้อ๋อชัดหน่อยชัดหน่อย ชัดหน่อยชัดหน่อย เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
Just like animals, animals, like animals, moles.
<laughs> เข้าใจใบเดียวใบเดียวไม่ต้องมาไม่ต้องมาบ่อย เชี่ยแล้ว ยู อาร์ ออกไปแล้วแสดงว่าอะไรแสดงว่าผมจะไม่ได้ ยู อาร์ จากกล่องนี้แล้วดิ โอ้โห ซีดเลยอันนี้ซีดเลย แล้วก็หมดแล้วนะครับจุดที่สองหมดแล้ว มา มาครับชุดสุดท้ายของกล่องนี้ ไม่มีฟอยล์อะไรแม้แต่นิดเดียว แบบแบบดูแล้วรู้ว่ามันเป็นพวก secret หรือ quarter อะไม่มีอะไรแบบนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว ขอบคุณ ครบแล้วนะครับสองกล่องหมดแล้วนะ ห้าซองชุดที่สาม ห้าซองแรกชุดที่สามมาใบแรกครับ กล่องที่สามชุดที่สอง แล้ว lantern ใบที่สอง พระเจ้า lantern ใบที่สองมันจะครบไหมวะเมื่อกี้ผมได้ ยู อาร์ หนึ่งใบใช่ไหมถ้าได้ lantern อีกใบหนึ่งอะ lantern จะครบเท่ากับผมจะได้สามใบแล้วถ้าตัวหนึ่งมันมาอีกสองใบ เคนายผมจะครบแต่เพื่อนผมมันจะไม่ครบ ไม่เป็นไร ถ้ากูไม่ครบขอเพื่อนกูครบก็ได้วะ โอเคโอเคอู้ อู้มาแล้วริปเปอร์มาแล้วตัวแรกมาแล้วเว้ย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 ตัวแรกมาแล้วเว้ยตัวแรก ในสุดท้ายของทีม อ่ะฟอยครับ ชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ขออย่างเดียวอ่ะขอ ยู อาร์ อย่าเป็น werewolf ขอแค่เนี้ยไม่เอาแล้วนะเว้ยมันมาสองตัวแล้ว ยู อาร์ เป็นใบอื่นนะครับไม่ต้องเป็น werewolf ใบอื่นเพื่อน ใบอื่นมีเยอะแยะโอเคใบนี้ครบเพื่อนผมครบผมโอเคผม happy Dragon Tail เพื่อนผมครบขาดแค่ ขาดแค่ใบนี้แหละที่เป็นมอนอีกสามตัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปให้มันหาอีกทีแล้วกัน ตั้งแต่เปิดมานะมอนยัมมี่อ่ะมอนที่เป็นมอนของแม่งอ่ะยังไม่ออกสักใบเลยนะเว้ยมาแต่เวทแล้วกูจะเล่นยังไง ก็ลอง ไปเว้ย ดู rarity card ดูประเภทการ์ดก่อนไป
Hello. Hi.
อันแน่ มันคุ้นๆไหมทุกคนเหมือนมันคุ้นๆไหม ดูทีนึงดูทีนึง อันแน่ถ้าแสงเหมือนกันเลยเชี่ยกันเลยวะ ไม่รู้เลยนะครับว่าอะไรอะเฮ้ย การ์ดที่เราเปิดมาทั้งหมดนะครับทั้งหมดสามกล่องสี่สิบห้าซองอ่าอันนี้คือสิ่งที่เราได้มานะครับมาการ์ดแรกนะครับเป็น เอส อาร์ ของพิวพิวดีอะไรวะเป็น เอส อาร์ ของยัมมี่นะครับซึ่งเราได้มาทั้งหมดสามใบเดี๋ยวราคาผมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับผมสำหรับคนที่ไปดูในคลิปเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ให้ เออผมได้มาสามใบก็นั่นแหละ เออนั่นแหละนะครับผมได้มาสามใบ ใบต่อไปครับเป็น เอส อาร์ ของ เค ไนน์ นะครับซึ่งใบนี้ผมได้มาสองใบ นะครับ ได้มาสองใบ ส่วนใบนี้เป็นการ์ด เอส อาร์ การ์ด เอส อาร์ ของ Dragon Tail นะครับก็ใบนี้ครบใบนี้ครบนะเพื่อน ยินดีด้วย ไม่ไม่ได้ประชดนะกูยินดีกับจริงๆอ่าได้มาสามใบนะครับก็เป็นอะไรที่ดีไป ต่อไปครับมังกรของ Dragon Tail นะครับผมระดับ เอส อาร์ ก็เหมือนเดิมครับใบนี้ครบสามใบนะครับสามกล่องครบสามใบดีใจสุดๆดดีใจสุดๆนะครับผมดีใจสุดๆต่อไปครับการ์ดของ เค ไนน์ นะครับใบนี้ ได้มาหนึ่งใบถ้วน หนึ่งใบเท่านั้น ส่วน Lantern ได้มาสองใบนะครับได้มาแค่สองใบ ได้ไปแค่สองใบ Ripper หนึ่งใบนะครับ Ripper ระดับ เอส อาร์ หนึ่งใบนะครับก็ อย่างน้อยก็ก็ได้มานะครับอย่างน้อยก็ได้มาส่วนใบสุดท้ายนะครับเป็นการระดับ ยู อาร์ นะครับผม พี่ werewolf ของเรานะครับใบที่มันอยู่หน้าปกคลิปกูวันนี้ ประทานโทษชัดเจนหน่อยเออ ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ทุกคนสามกล่องกล่องหนึ่งการันตีหนึ่ง ยู อาร์ กูได้มาสามใบ กูเอามาทำอะไรไม่ใช่แค่ใบเดียว